วันนี้เราอยู่กันในเกม Etheria Restart นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว RPG turnbased ในธีมอนิเมะแห่งโลกอนาคตนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ skill combo สุดเท่และตัวละครน่ารักหล่อเท่อีกมากมาย เพื่อให้เราจัดทีมตะลุยด่านผ่าน PVE ฟาร์มทรัพยากร และไปลุยในโหมดสุดมันแบบ Real Time Arena นั่นก็คือโหมด PVP ที่จะต่อสู้กับผู้เล่นอื่นอีกมากมายนั่นเองนะครับผมนะ และตัวเกมนี้นะครับจะเปิดให้เล่นในวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เป็นคอเกมแนว RPG turnbased ไม่ควรพลาดนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปโหลดมาเล่นกันเลยครับผม เอาละครับนี่ก็คือฉากที่หลังเราจบ cutscene ตอนเริ่มต้นเกมกันมาแล้วนะครับนะเราจะมาเกิดอยู่ในห้องของเรานั่นเองนะครับเราฟื้นอีกทีอยู่ในห้องของเราแล้วคือแล้วในห้องนี้นะครับก็จะเป็นในฟังก์ชันต่างๆนะครับเหมือนข้างล่างที่มีเลยนะครับตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ก็คือฟังก์ชันต่างๆเช่นแบบท้าทายก็จะไปตะลุยด่านอะไรอย่างนี้นะครับหมวดตัวละครนะครับแต่คือจะมีแฝงอยู่ในห้องทั้งหมดนะครับเช่นผมคลิกตรงนี้ที่เก้าอี้เห็นไหมนะครับมันก็จะเป็นลิงก์เนี่ยก็คือเช็คร้านค้า shop เพื่อนนะครับอีเมลอย่างนี้นะครับผมสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เก้าอี้เก้าอี้เนี่ยครับก็จะเป็นที่ทำให้เรานั่งแล้วก็ warp ไปในโหมดต่างๆเช่นโหมด PVE คือ quest หลักการท้าทายเพื่อฟาร์มทรัพยากรอันนี้ผมพาเข้าไปดู quest หลักก่อน quest หลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้ quest หลักนะครับก็จะปลดตอนที่เลเวลเราถึงนะครับถ้าเลเวลเราไม่ถึงเราก็แค่ไปฟาร์มดันที่มันได้ทรัพยากรก็คือการท้าทายตรงเป็นทรัพยากรตรงนี้นะครับการที่ท้าทายเป็นทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็จะได้ของต่างๆเพื่ออัพตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นเลเวลนะครับของสวมใส่ก็คือโมดูลนะครับแล้วก็ shell นะครับที่คล้ายๆสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงส่วนนี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีโหมดต่างๆท้าทายนะเห็นไหมครับรวมถึงระบบ PVP นั่นก็คือ Real Time Arena อันนี้ Etheria นี่ก็คือเป็น Arena ปกตินะครับที่เราต่อสู้กับบอททั่วไปในการจัดทีมตั้งรับแล้วก็จัดทีมต่อสู้นะอันนี้ก็จะเป็น Real Time Arena ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดอันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับของทาง PVE ก่อน แล้วถัดออกมามาดูที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นกระจกที่กระจกเนี่ยคุณสามารถคลิกเพื่อที่จะเปิดกาชาสุ่มตัวละครนะครับตัวเท่ๆมาเข้าทีมเข้าทัพกันอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูในภายหลังนะครับขอโชว์ feature ของห้องก่อนถัดมาเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานทำอะไรได้ครับนี่โต๊ะทำงานโต๊ะทำงานกดเข้าไปดูนั่นก็คือที่อัพตัวละครของเรานั่นเองนะครับนี่ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะถัดออกมาอีกกดออกมาปั๊บเลื่อนมานี่ครับตรงนี้เลยตู้เสื้อผ้าคือตู้แฟชั่นนั่นเองเราสามารถแต่งตัวได้นี่อย่างเด้นะครับแฟชั่นต่อสู้ก็มีอย่างเอาแล้วครับผมอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีแฟชั่นใหม่ๆออกมาอีกมากมายนั่นเองนะครับการรีวิว feature หลักๆของหน้า home เราก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay แล้วก็ตัวละครกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวละครกันเลยแล้วกันนะครับคลิกที่ Animus ขึ้นมาได้เลยนะครับหรือเราไปโต๊ะทำงานดีกว่าใช้ feature ของ <laughs> เราตั้งไปที่โต๊ะทำงานนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ Animus นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวละครผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าตัวละครมันน่ารักหล่อเท่นี่โคตรเล่โคตรหล่อโคตรแอคมาหน้าตัวละครนะครับตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมี status แตกต่างกันไปนะครับเช่นตัวนี้เนี่ย status เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น speed 106 HP Attack แตกต่างกันกับตัวนี้เห็นไหมครับนี่จะแตกต่างกันไปนะครับ พอดีมีคำว่า speed เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยการจัดทีมของเราเนี่ยจะทำให้ได้หลากหลายนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยจะพลิกแพลงได้เยอะเพราะมันจะมีผลต่อการออก turn ของแต่ตัวละครนั่นเองนะครับแล้วยังมี Effect CC เห็นไหม Effect CC คือ Effect Accuracy ก็คือการใส่ Effect Debuff ใส่เพื่อนๆใส่เพื่อนๆฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็ Effect Resistance ก็คือการป้องกัน debuff ที่ติดตัวเรานั่นเองตรงนี้เนี่ยจะจัดทีมออก combo กันอย่างสนุกเลยเดี๋ยวผมมี combo กับผมโชว์ให้ดูด้วยแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูชนะทางแพ้ทางธาตุของเกมนี้กันก่อนเพราะแต่ตัวละครนะครับนอกจากมี status แล้วยังมีธาตุประจำตัวกันอีกด้วยนะครับเปิดขึ้นมาเลยครับนะสีแดงก็จะเป็น Reason นะครับสีฟ้าก็จะเป็น O นะครับแล้วก็จะเป็น Hollow ก็คือสีเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นอะไร Disorder นะครับกับ Constant นะครับก็ถ้าคือเล่นกันเรียกกันง่ายๆก็คือจะเป็นไฟน้ำลมนะครับแล้วก็แสงกับมืดชนะทางได้เปรียบธาตุนะครับจะทำให้ damage แรงขึ้น 15% แล้วค่าคิจะติด 15% นั่นเองก็ติดมากขึ้นนะครับโอกาสติดคิจะมากขึ้น 15% ถ้าเสียเปรียบแล้วเราตีใส่เพื่อนเนี่ย cri rate จะลดลงถึง 30 Effect CC ก็คือการจะใส่ CC ใส่เพื่อนนะก็จะลดน้อยลงนะครับ 50% แล้วก็ damage จะลดด้วยอีก 15% นั่นเองนะครับแต่ในมุมมองตรงนี้นะครับสำหรับผมที่เล่นเกมแนวนี้มาพอสมควรเนาะถ้าเราทำ cri rate 100เนี่ยโอกาสการติดคิก็คือ 70 อยู่ดีนะครับแล้วก็ Effect CC เนี่ยถ้าเราทำไป 100 ก็จะคือโอกาสติด 50-50 มันสามารถพลิกแพลงกันได้อีกนะในจุดนี้นะครับผมแต่เลือกที่มันชนะทางจะดีกว่าต่อมาแล้วนะครับเรารู้แล้วมี status พื้นฐานมีธาตุแล้วตัวละครเราจะเติบโตได้ยังไงนะครับตัวละครเราจะเติบโตได้โดยการ up level ก็คือการอัปเกรดตรงนี้นะครับผมอัปเกรดตรงนี้ก็คือ up level ทุกคนรู้กันอยู่แล้วถ้าเวลตันเราก็อัพดาวต่อมาของสวมใส่นะครับก็คือโมดูลเนี่ยก็คือจะมีเซตต่างๆให้เลือกเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตที่ผมใส่อยู่จะเป็นเซตโจมตีมันจะมีเซตโจมตีมีเซตป้องกันมีเซตความไว มีเซต crit dam อย่างนี้นะครับให้เลือกนะครับในแต่ละช่องให้เราใส่ผสมผสานกันได้อย่างแบบสนุกสนานนะเราจะใส่แบบไหนก็ได้เราเป็นตัว sup แต่อยากใส่ damage ก็ไม่ผิดเอาไว้กรณีที่เราเล่นเป็นแบบในโหมดสูงๆแบบไป real time arena แล้วเราอยากหลอกเพื่อนเฮ้ยตัวนี้เป็นตัว sup นะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเราทำเป็น damage ทำได้อันนี้ก็คือจะเป็นคร่าวๆของทางตัวเขาเรียกว่าตัวโมดูลแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ของผมที่ใส่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เพิ่มเซตเอฟเฟกนะครับ4 8 ผมใส่ 12 ชิ้นเลยนะครับผมก็จะได้นี่ Attack 45 นั่นเองนะครับผม Attack 45% มันจะเป็นตัวจุดตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยผมใส่ 6 ชิ้นก็เป็น 12ถ้าผมถอดอันนึงออกสมมุติผมถอดออกปั๊บเนี่ยดูนะถอดออกตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเหลือ 12 พอดีเพราะฉะนั้นในการที่เราใส่เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนสัญลักษณ์ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้เราสามารถใส่ combo กันได้หลายๆเซตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพลิกแพลงกันได้อีกสุดๆเลยถ้าในเกมอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบแค่แบบเซตเดียวนะครับเต็มที่2เซตแต่ดูในเกม Etheria Restart เนี่ยสามารถพลิกแพลงได้เยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นสนุกแน่ๆนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดต่อมาครับศักยภาพก็คือการอัพ skill นั่นเองนะครับเกมนี้ก็คือสามารถอัพ skill เพิ่มขึ้นมาได้นะครับโดยใช้แผ่นชิปตัวนี้นะครับในการอัพ skill ได้เลยหาได้จากการฟาร์มทั่วไปเลยต่อมา shell หรือว่าคล้ายๆเป็นระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับก็มีเซตต่างๆให้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวระบบสัตว์เลี้ยงนะนี่มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันนี่ความไวมีหมดเห็นไหมครับ swift นี่เยอะแยะมากมายให้ได้ปรับให้ได้ใช้กันอ่ะพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมไปโชว์ combo ให้ดูสักหนึ่งกระบวนท่าแล้วกันสำหรับทีมของผมนะครับไปเรามาดูกระบวนท่าแล้ว skill การออกท่าทางโชว์อย่าตึงมากนะครับเดี๋ยวลื่นนะครับผมอันนี้ก็ยกตัวอย่างก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่เราไว้ฟาร์มเนาะตัวนี้จะเป็นที่ไว้ฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีบอกเห็นไหมครับที่ไว้ฟาร์ม shell ไว้ฟาร์มโมดูลนะครับอันนี้ไว้ฟาร์มเพื่อเพิ่ม EXP มันจะ drop เป็น EXP นะครับอันนี้เพิ่งเปิดเลยซัดโชว์ไปทีนึงไม่ผ่านเดี๋ยวเราไปเปิดตัวเปิดขึ้นมาครับผมนี่ตัวผม combo จะเรียง speed กันนะตัวนี้จะเป็นตัว CC นะครับเปิดมาตัวผมออกก่อน skill เนี้ยจะเป็นการ CC แล้วก็เปิดเกราะแตกแล้วก็ใส่ slow เห็นไหมแล้วตัวนี้ผมจะเป็นตัว damage ที่เข้าต่อคือการที่เราเปิดลดเกราะแล้วก็ใส่ slow เนี่ยจะทำให้ตัวอื่นๆของเราเข้าเรียงกันชิดเห็นไหมครับดูด้านล่างครับเกจด้านล่างผมจะเรียงเข้า turn ต่อเนื่องเลยเห็นไหมแล้วค่อยจะเป็นฝั่งเพื่อนที่จะได้เข้าเราจะไม่โดนแทรกนั่นเองแล้วเราก็ซัดไปครับด้วย skill นกไฟ บัมหายไป2ตัวดิน้องๆ buff crit rate ตัวเองปึ๊บ นี่โกดออกไปตีเชลออกไปตีแล้วก็ซัดทะลุ defense ไป1ดอกมังกรพยองเดชตามหมดดงไปดิน้องๆเปี้ยเก็บงานนะครับ <laughs> โคตรมันผมบอกแล้วครับผมในการทำ combo แล้ว skill อย่างเท่ ห้ามพลาดนะครับเกมแบบนี้แต่มันจะมีข้อดีอยู่นะครับอันนี้เป็นตัว support ก็จะเป็นฮิวหมู่ จะมีข้อดีของหลายๆตัวเช่นแบบอย่างตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยมันจะมี buff cri ตัวเองเนี่ยพอดี buff cri ตัวเองมันจะทำให้ลด turn จ่าย skill อ่ะเนี่ยอย่างเช่น turn หน้าผมจะใช้ skill นี้ได้แล้วทั้งที่มันเขียน2ใช่ไหมแต่ตัวนี้พอดีเรา buff crit rate ขึ้นมาแล้วนะครับเราจะได้ turn ฟรีอีก1 turn นั่นหมายความว่าเรากด2แล้วต่อ3ได้เลยนั่นเองนะครับมังกรพยองเดช buff ก่อนเพิ่ม cri ไป โอ้ อ้าวเฮ้ยไม่ล่วงเฉย ไปนกไฟก็ได้ อันนี้ก็เป็น combo ของทีมผมคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆชอบไหมว่าโคตรมันเลยแบบ skill โคตรเท่โคตรแอคอันนี้คือของเรายังไม่ครบ ถ้าสมมุติเราทำเซตในการใส่โมดูลกับ shell ได้เลเวลเต็มแล้วเราก็ผมว่าจะ combo เดียวหาย combo เดียวหายตลอดนะครับ มันสามารถทำอย่างนี้ได้ในการผ่านด่านนะ พูดมาเยอะละ เรามาดูระบบกาชากันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับไปที่ระบบอัญเชิญกันเลยนะครับก็จะมีตู้ raid นะ อันนี้จะเป็นการตู้ raid นะครับเราเปิดได้ตัวซ้ำเราก็สามารถไปอัพตัวละครได้ การการันตีนะครับจะเป็นที่ 80 roll นะครับไม่ใช่ 100 roll นะ เดี๋ยวตอนเซิร์ฟเปิดจะเป็น 80 roll นะครับไปเอาตัว support ก็ได้ทีมขาด support ติด อันนี้น่าจะได้ทองนะใช่ป่ะเมื่อกี้มันติดแสงสีทองมาแล้วครับ เอาแล้วทีสองทีได้ เดี๋ยวเซิร์ฟเปิดขอเป็นแบบนี้นะครับ แบบกดทีสองทีได้อะครับ อยากได้แบบนั้นนะครับ ครั้งนี้ติดแล้ว <laughs> ติดทองแล้ว เรียบร้อยได้มา2ตัวเราสามารถเอาไปอัพดาวได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาแบบคร่าวๆนะครับก็พอหอมปากหอมคอไม่อยากใช้ดวงในนี้เยอะเดี๋ยวขอเปิดจริงขอแบบจัดเต็มหนักๆดีกว่ามาครับเรามาดูระบบ PVP กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราคลิกที่ตรงนี้ได้เลยเก้าอี้ได้เลยหรือว่าคลิกที่ไอคอนข้างล่างก็ได้นะครับมาระบบที่เป็น Arena นะครับผมเริ่มแรกนะครับ Etheria หรือว่า Arena ธรรมดานะครับเราจะต้องจัดทีมตั้งรับนะครับจัดการรูปแบบตรงนี้อันนี้คือจะเป็นทีมกันบ้านของเราถ้าพูดง่ายๆก็คือกันให้เพื่อนมาตีนั่นเองนะครับก็ออกแบบการตั้งรับว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับมันจะมีทั้งเล่นแบบช้าเล่นแบบไวเปิดก่อนอันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนี่ก็คือเป็นระบบตั้งรับของผมใช้เป็นทีมตั้งรับนะครับแล้วเราก็เล่นการท้าทายท้าทายก็คือเราไปเลือกตีบ้านที่เพื่อนเขาตั้งไว้เหมือนเราตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมลองเลือกคนนี้สักคนหนึ่งนะครับเลือกท้าทายนะครับก็จะเป็นระบบแบบนี้เราก็สามารถเลือกตัวละครของเราเพื่อที่จะต่อสู้กับฝั่งเพื่อนได้เช่นกันตอนแรกมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะเลือกเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับพอดีเราเห็นแล้วว่าเพื่อนเล่นธาตุอะไรเยอะเล่น combo อะไรเราสามารถเลือกตัวแก้ทางชนะทางเพื่อนเพื่อที่จะชนะเขาได้นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้จะเป็น arena นะครับเราจะไม่ได้สู้กับเพื่อนเป็น real time นะตรงนี้จะเป็นเพื่อนเขาตั้งทีมไว้แล้วนะครับก็จะเป็นทีมเดิมของผมก็คือผมก็จะใส่เหมือนเดิมครับเปิดเกาะแล้วก็ลด speed ทำให้ฝั่งผมเข้า turn พร้อมกันทุกตัวนะครับหลังจากนั้นก็ combo ด้วย skill AOE นกเพลิงปื้มเข้าไปครึ่งหลอดตามไปอีก1เม็ด buff คิตัวเองแล้วก็ทีมแล้วเราก็จะต่อด้วย skill มังกรพยองเดชต่ำอันนี้ตามเพื่อนเข้าเพื่อนได้แทรกไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ buff กลับมาสะท้อนใส่เราแล้วก็เลือกตีธรรมดาตีไปที่ตัว sup ก่อนและตามด้วย นกเพลิงอีกหนึ่งรอบเกือบหมดดงไปแล้วครับผมใส่ silence ได้นะครับอันนี้จะเป็นตัว silence นะครับถ้าใส่ติดเพื่อจะใช้ skill ไม่ได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเหมือนกับเราติด silence เนี่ยตอนนี้เราติด silence อยู่นะครับเราก็จะใช้ skill ไม่ได้นั่นเองนะครับ ชนะแล้วเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่นะครับเพื่อนเวลน้อยกว่าเรา โอเค อันนี้จะเป็นการเล่น arena ธรรมดานะครับ arena ปกติทั่วไปนะครับ เล่นเพื่ออะไร ถ้าเป็นอย่างนี้มาเล่นเพื่ออะไรครับ เล่นเพื่อเราจะเก็บแต้ม เก็บแต้มไปซื้อของรางวัลพัฒนาตัวละครของเราได้นะครับ เรามีแต้มพัฒนาตัวละครของเรานะ มันมีแต้มทั้ง arena นะครับ อ่ะ แล้วต่อมาจะเป็นนี่สุดยอด arena หรือว่าเขาเรียกง่ายๆว่า RTA ก็คือ Real Time Arena นั่นเอง Real Time Arena เนี่ยครับ มันจะเป็นการแบบ pick ban กันนะครับ ก็คือเราเลือกนะครับ ใครได้เลือกก่อนก็จะเลือก 1 ตัว คนที่ 2 ก็ได้เลือก 2 ตัว แล้วสุดท้ายเนี่ยเรา draft กันเสร็จแล้วเนี่ยตัวละครต้องไม่ซ้ำกันทั้งสองฝ่าย ถ้าสมมุติว่าเขา draft ตัวที่เรามีแล้วอ่ะเราก็จะ draft ตัวนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มเกมเราสามารถแบนตัวละครของเพื่อนได้ 1 ตัวอะไรประมาณนี้ ก็ pick ban draft ตัวละครให้ได้เปรียบ มันจะสนุกตรงที่ว่าเราอ่าน combo ของคู่ต่อสู้ออกหรือเปล่า คู่ต่อสู้จะอ่าน combo ของเราออกหรือเปล่า แล้วจะ pick ban ตัวที่ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะครับ อันนี้จะสนุกมากๆโหมดนี้สนุกสุดๆเลย โหมดนี้ต้องมันแน่นอน และยังมีต่อเนื่องเป็นการแข่งขันอีกด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยครับที่ถ้าเปิดเกมเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีการแข่งขัน EWS นั่นเองนะครับ หรือจะเป็น Etheria World Summit นั่นเองนะครับ ว่าใครจะเป็นโนหนึ่งของโลกแห่งอนาคตในซีซั่นนั้นๆ นั่นเองนะครับ พร้อมรับรางวัลยิ่งใหญ่อีกด้วย โคตรเอาโคตรตึงอะครับ แล้วเราจะมัวรออะไรกันอยู่ล่ะครับผมสาวกเกม RPG turnbased ไม่ควรพลาดเกมดีๆ แบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วเรามาแย่งชิงความเป็นหนึ่งในเกม Etheria Restart กันนะครับ ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับผม เจอกันครับ